ปิดเกมไม่ลง ลูกยางสาวไทยโดนเซอร์เบียไล่แซงพ่าย 2-3 เซตศึก VNL 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ 2 นัด 3 ที่นิวสันเนลสันยิมเนเซียมกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบียอันดับ 5 ของโลก วันนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนาม 6 คนแรกประกอบไปด้วยพิมพิชยากกรำ จรัสพรบรรดาศักดิ์ ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุขและพรพันธ์เกิดปราด ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยนำก่อน 2-0 เซตแต่โดนสาวเซิร์บไล่แซงเอาชนะไปอย่างสุดระทึก 3 เซตรวดทำให้จบเกมวอลเลย์บอลหญิงไทยพ่ายไป 2-3 เซตด้วยคะแนน 26-24 2-5 2-2 1-7 2-5 1-2 2-5 และ 14-16 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียอันดับ 30 ของโลกในวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 0 นาฬิกา